จากเรื่องราวของเกมแนวสยองขวัญและการเอาชีวิตรอด ที่มาพร้อมกับแนวจิตวิทยาอันโด่งดัง อย่าง Silent Hill F ก็ได้มีประเด็นพูดคุยอยู่หลากหลายประเด็น หนึ่งในนั้นก็คือ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกใคร ระหว่างอาหวังชู เพื่อนสมัยเด็กที่แสนดีกับฮินาโกะซะเหลือเกิน แค่ระวังอย่างเดียวก็คือ อย่าเอายาเม็ดสีแดงเข้าปากกับเด็กหนุ่มโคโตยุกิ หนุ่มจิ้งจอกที่แสนอบอุ่น ที่พร้อมจะอยู่ข้างๆกับฮินาโกะในตอนที่ฮินาโกะโดนกรีดหน้า หรือตอนที่โดนตัดแขน เพราะครอบครัวของเขา แต่เขาก็ไม่ช่วยอะไรเลย นอกจากให้กำลังใจเฉยๆสวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่องวิเคราะห์หยัง ช่องที่เราจะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ เรื่องต่างๆที่เราสนใจและนำมาคุยกันนะครับ ผมสายฟ้า
น้ำค่ะ วันนี้ไม่มีพิธีกรร่วมนะ เพราะว่าพิธีกรร่วมวันนี้คือหลับแล้ว อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเลือกคู่ครอง การเลือกคู่ชีวิตของเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นถ้าหากว่าเราจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิต มันก็เหมือนเหมือนกับการ F ของ ก็คือเราต้องเลือกเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ก่อนที่เราจะไป F ของร้านนั้น และนี่ก็คือที่มาของชื่อ Silent Hill F
เหมือนตอนที่พี่เอกพูดใช่ไหม F คือคือ F ของ
ก็ว่าไป ก็นั่นแหละ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ในตอนนี้เราก็มีผู้ที่เข้าชิงตำแหน่งว่าที่เจ้าบ่าวมาให้เราเลือกเนี่ยกันอยู่สองคนก็คืออิวาอิชูแล้วก็ซึเนกิโคโตยุกิ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรบ้างที่ทำให้สองคนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะของศึกชิงนางในครั้งนี้ เริ่มต้นที่ชูก่อนเลยก็แล้วกัน ชูหนุ่มน้อยหน้ามนคนหมู่บ้านเอบิสึกาวกะว่าที่หมอยาแห่งหมู่บ้านที่มีภูมิความรู้เรื่องสมุนไพรต่างๆมากมาย จนสามารถนำมาปรุงเพื่อรักษาโรคให้กับคนรอบตัวได้ ในตอนเด็กๆ ชูมักจะเล่นเกม Space War กับฮินาโกะ โดยทัศนคติของชูในตอนนั้นเนี่ยที่เด็กทั่วไปในตอนนั้นเขาจะแบ่งแยกชายหญิง แต่ชูไม่ใช่เป็นแบบนั้น ชูเขาไม่ได้แบ่งแยกชายหญิง จะเรียกได้ว่าชูเป็นคนหนึ่งที่รู้จักกับฮินาโกะดีมากเลยก็ไม่ผิด เพราะในเวลาที่ฮินาโกะไม่สบายใจเนี่ยเขาก็จะเอามาปรึกษากับชู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สบายใจหรือไม่สบายใจ แม้กระทั่งเรื่องในครอบครัวเนี่ยทั้งคู่ก็สนิทกันจนเรียกได้ว่าเป็นคู่หู แต่ก็ได้เป็นแค่คู่หูไง สุดท้ายแล้วในตอนนั้นชูก็ยังก้าวข้ามผ่านเส้น friend zone ไม่ได้สักที ทีนี้ถ้าจะให้ชูเนี่ยก้าวข้ามผ่านเส้น friend zone เนี่ยจะแปลงร่างจากอหวังชูกลายมาเป็นอาสมหวังชูที่ได้ครองรักกับฮินาโกะซึ่งก็อาจจะเป็นตัวแทนของเราเพราะว่าเราเป็นผู้เล่นในเกมใช่ไหมเราก็ต้องดูที่ข้อดีของชู ชูเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างมากเลยนะ ทั้งเป็นคนหนึ่งที่รู้จักเราดี ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสีย คือเราแทบไม่ต้องไปปรับตัวอะไรกับเขาเลย เพราะแม่มันรู้จักกับเรามาตั้งแต่เด็กๆ รู้ไส้รู้พุงกันมาตั้งแต่ต้น ไม่ต้อง fake ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะนอกใจเรา เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆไง มีผู้หญิงอยู่ไม่กี่คน ขนาดลินโกะที่ดูจะ perfect ที่สุดในหมู่บ้าน ชูมันยังไม่เอาเลย แต่ถ้าให้มองในมุมมองการที่ชูเนี่ยไม่ได้ชอบลินโกะอาจจะรู้สึกว่าลินโกะเนี่ยยังไงก็ชอบชูอยู่แล้วก็แบบอืมมันได้ ง่ายๆ มันไม่ได้ท้าทายอะไรสักเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะแค่ลองคิดดูเล่นๆเฉยๆนะ แต่ส่วนถ้าเป็นข้อเสียของชูอะเหรอ นอกจากมันจะเอายาประหลาดมาให้เรากินแล้วเนี่ยอะซึ่งแน่นอนในเกมมันบอกอยู่แล้วว่าชูเนี่ยมันรู้สรรพคุณของยาตัวนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันจะออกฤทธิ์ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหลอน ถึงแม้ว่ามันจะอ้างว่ากินเข้าไปแล้ว จะทำให้เราได้พูดคุยกับตัวเราเองก็ตาม แต่วงเล็บและขีดเส้นใต้ตัวโตๆนะ ชูเนี่ยที่ให้เรากินเข้าไปก็คือหวังอยู่ดีว่าอยากให้เราอ่ะคิดได้แล้วก็ยกเลิกงานแต่งงานแล้วก็หนีไปกับชู เพราะชูก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าฮินาโกะไปแต่งงานก็เพราะว่าถูกบังคับ ดูแววตาฮินาโกะเนี่ยพร้อมไปแต่งงานสำหรับชูอ่ะมันเหมือนกับเพื่อนที่เรารู้จักกันมานานนะคนที่เรารู้จักกันมานานนะแค่ดูแววตามันก็รู้ ดูแววตาของฮินาโกะตอนที่จะไปแต่งงานสิ ดูแววตาที่มันเหมือนจะรักโคโตยุกิ แต่สิ่งที่ชูคิดอะชูคิดว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมให้ฮินาโกะคิดไปเองว่าตัวเองรักโคโตยุกิ แล้วมันก็บวกกับการที่ครอบครัวเนี่ย support ไปในทางนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าฮินาโกะรักโคโตยุกิจริงๆอะฮินาโกะจะเครียดจนปวดหัวได้ยังไงกันล่ะ อันนี้ก็คือคาดเดาจากสิ่งที่ชูคิด ซึ่งทั้งหมดนั้นเรียกได้ว่าชูก็คิดไปเองแล้วก็ตัดสินใจไปเอง โดยที่ไม่ได้บอกความจริงหรือสอบถามความจริงกับฮินาโกะ ถ้าหากว่าชูรักฮินาโกะแล้วก็ให้ยากับฮินาโกะด้วยความหวังดี ความหวังดีที่ไม่ได้แปลว่าเอาหวังอะนะ ชูก็ต้องบอกสรรพคุณแล้วก็บอกผลข้างเคียงของยาทั้งหมดให้ฮินาโกะรู้ เพื่อให้ฮินาโกะตัดสินใจเอาเอง ไม่ได้แบบหมกเม็ดไม่บอกผลข้างเคียงอะไรแบบเนี้ย และทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งฉากจบใช่ปะที่ชูรับไม่ได้ที่ฮินาโกะไปแต่งงานกับโคโตยุกิ ก็เลยไปอาละวาดในช่วงงานแต่งจนมี boss fight เกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยชูแพ้ แล้วสิ่งที่ชูทำก็คือ บอกว่าตัวเองแพ้แล้วก็ขอฝากฮินาโกะ ถ้าทำฮินาโกะร้องไห้แล้วก็เองเจอข้าแน่ มันดูเหมือนกับเป็นประโยคที่ยอมแพ้แบบสมศักดิ์ศรีใช่ปะแต่เอาจริงๆลองดูดีๆนะ ประโยคต่อจากนั้นน่ะมันทำให้เราเอะ คือหลังจากที่โคโตยุกิบอกว่าฮินาโกะเป็นของข้าแล้วเฟ้ยไม่ใช่ของเอง สิ่งที่ชูตอบกลับมาก็คือ เอ้ยอย่ามาฝันฮินาโกะเป็นคู่หูของฉัน ฉันอะแค่ให้นายยืม คือลองดูรูปประโยคดิ มันไม่ใช่แค่เรานะที่เอะ แต่ฮินาโกะเองก็เอะนะ เพราะหลังจากนั้นน่ะฮินาโกะก็พูดว่าอย่ามาทำเหมือนกับฉันเป็นสิ่งของสิ ใช่ ต้องบอกว่าทั้งคู่นั่นแหละ ผู้ชายทั้งคู่เนี่ยกำลังมองว่าฮินาโกะเนี่ยเป็นสิ่งของ เป็นเหมือนกับของรางวัลที่ใครต่อสู้ชนะแล้วก็ได้ไป แต่ว่าทั้งคู่ไม่มีใครเลยที่ถามถึงใจของฮินาโกะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในข้อดีแล้วก็ข้อเสียทั้งหมดถ้าหากว่าเราเลือกที่จะคบชู ต่อมาผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เราจะไปเลือกเป็นเจ้าบ่าว ก็คือทางด้านของโคโตยุกิ ถ้าหากว่าชูเป็นตัวแทนของผู้ชายที่เข้าใจเราแล้วก็อยู่ได้อย่างสบายๆไม่ต้องปรับตัวมาก โคโตยุกิก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับตัวแทนของผู้ชายที่สมบูรณ์แบบหน้าตาหล่อบ้านฐานะดี แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องแลกมากับอะไรหลาย ๆ อย่าง โคโตยุกิเองก็แทบจะไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองมากนะ ตั้งแต่เด็กแล้วที่โคโตยุกิเนี่ยถูกคาดหวัง ถ้าก่อนจะเข้าตระกูลก็จากทางฝั่งแม่ใช่ปะแม่ที่เครียดแค้นตระกูลน่ะก็น่าจะเลี้ยงมาไม่ได้ดีมากขนาดนั้น จะหลังจากเข้าตระกูลแล้วก็จะมาเป็นทางฝั่งพ่อที่อยู่กันเป็นตระกูลใหญ่ ยิ่งตระกูลใหญ่ยิ่งร่ำรวยธรรมเนียมปฏิบัติมันก็จะยิ่งเยอะทำให้โคโตยุกิเองก็แทบจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย สิ่งเดียวที่เป็นแสงสว่างในตอนนั้นก็คือฮินาโกะแล้วก็เพื่อนที่เล่นเกมในตอนเด็กด้วยกันอย่างชู แต่ก็ได้ใช้เวลาที่ดีร่วมกันน้อยมาก เพราะในตอนนั้นโคโตยุกิเองก็ต้องย้ายเมืองไปก่อน จนกระทั่งม.ปลายที่โคโตยุกิก็ได้กลับมาขอพ่อแม่ของฮินาโกะเพื่อที่จะแต่งงานกับฮินาโกะ นั่นหมายความว่าถ้าแต่งงานกันไปโคโตยุกิเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับฮินาโกะขนาดนั้น เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันหรือศึกษากันมาก่อนที่จะแต่งงานกันเลย อย่างนิสัยของฮินาโกะที่ไม่ได้เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น ด้านนี้โคโตยุกิเองก็ไม่รู้ หรือด้านมืดของโคโตยุกิที่ทางครอบครัวจะให้ทำเสน่ห์ใส่ฮินาโกะ นิสัยของโคโตยุกิที่ถูกระบุเอาไว้ว่าลึกๆก็มองว่าตัวเองเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทุกคน อยากได้อะไรก็ต้องได้ ซึ่งถ้าทั้งคู่จะแต่งงานกันไปโดยไม่ได้ปรับความเข้าใจหรือรู้จักกันให้มากก่อน ก็มีโอกาสสูงที่จะเลิกลากันไปได้ แต่ถ้าในสมัยนั้นก็อาจจะไม่ได้ถึงกับเลิกลาไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นแบบฮินาโกะแต่งงานไปแล้วก็อดทนใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลนั้นแบบขาดความคิดขาดอิสรภาพในการตัดสินใจจนสุดท้ายก็ต้องเสียตัวตนแล้วก็โดนโคโตยุกิครอบงำทางความคิด จะสังเกตได้จากฉากหนึ่งที่โคโตยุกิเนี่ยจูงมือกับฮินาโกะแต่จู่ๆก็หายไป สิ่งที่ฮินาโกะบอกในไดอารี่ก็คือ ในตอนที่เราจับมือกัน เขามักจะเดินนำหน้าอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ ราวกับว่าเขาจะพาฉันไปที่ไหนก็ตาม และในเวลาที่เขาจับมือกับฉัน ฉันก็สามารถก้มหน้าแล้วแค่มองเท้าของตัวเอง แล้วก็ให้เขานำไป ฉันไม่ต้องคิดอะไรด้วยตัวเอง ฉันแค่ทำตามที่เขาบอก ฉันก็จะมีความสุข ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นความสุขที่ค่านิยมทางสังคมบอกเอาไว้ว่า ผู้หญิงทำแบบนั้นแล้วจะมีความสุข แต่ที่แน่ๆฮินาโกะก็คงจะไม่ได้มีอิสรภาพทางความคิดมากอย่างแน่นอน รวมไปถึงฉากพิธีกรรมต่างๆอีก จุดที่น่าสนใจก็คือ ในขณะที่โคโตยุกิเนี่ยบอกว่ารักฮินาโกะ รักฮินาโกะนัก รักฮินาโกะหนา แต่ภาพที่มันอยู่ในความคิดที่มันสะท้อนในหัวของฮินาโกะที่เป็นตอนที่กำลังทำพิธีเปลี่ยนตัวตนอยู่ ภาพที่เราเห็นก็คือ ในตอนนั้นเนี่ยฮินาโกะเจ็บปวดมากนะ ในแต่ละขั้นแต่ละพิธี แต่สิ่งที่โคโตยุกิทำให้ฮินาโกะเนี่ยก็คือการอยู่เคียงข้าง คอยปลอบประโลม อ่ะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีใช่ปะ เวลาที่เราเจอเรื่องร้ายๆแล้วเรามีสามีของเราคอยอยู่เคียงข้าง แต่ให้มองอีกมุมนึง เขาก็ทำได้แค่อยู่เคียงข้างอะ แค่แค่อยู่ข้างๆแค่นั้นน่ะ ได้แต่บอกว่าเธอคือฮินาโกะของผม ฮินาโกะของผม ผมรักคุณ แต่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้เลย ทั้งๆที่เขาสามารถพาเราหนีไปก็ได้ หรือทำอะไรมากกว่านั้น มากกว่าการแค่อยู่ข้างๆเฉยๆด้วยซ้ำอะ แล้วจากสายตาของพี่แกอีก ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ว่าพี่แกไม่ได้คิดจะช่วยอะไรฮินาโกะจากพิธีกรรมเหล่านั้นเลย คือแบบแกรักแบบไหนของแกเอาจริงๆ คือเราสามารถที่จะมองเห็นคนที่เรารักเนี่ยเจ็บปวดได้ขนาดนั้นจริงๆหรอ
เออ อันนี้พี่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าผู้ชายทุกคนน่ะไม่ควรจะทำแบบนี้กับผู้หญิงเนาะ แต่ว่าต้องเกริ่นก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นโลกในความคิดของฮินาโกะเนาะ แล้วก็อีกอย่างเป็นเกมด้วย มันก็เลยดูแนวโทน dark นิดนึงประมาณนี้
คือเขาก็จะทำให้มันโอเวอร์ให้เราแบบเหมือนกับเห็นภาพอะไรเงี้ยให้ให้เราเข้าใจง่ายในมุมมองนั้น ซึ่งเราอ่ะมาดูข้อเสียของโคโตยุกิไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าอยากจะให้โคโตยุกิเนี่ยได้สมหวังกับฮินาโกะแบบ happy ending เราก็ต้องมองถึงข้อดีของเขากันบ้าง อันดับแรกของเรานะโคโตยุกิเนี่ยหล่อ หล่อมากรวยด้วย โอ้ยแค่นี้ก็กินขาดแล้วแอะแอะรู้นะ จะมีชายแฟร่มาเมนว่า ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละรักคนหล่อชอบคนรวย เรามันไม่รวยคงไม่มีใครมามอง อ่ะแล้วไง แต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันไหม
ใจเย็นๆ
<laughs> โอเค โอเค ความหล่อความรวยมันเป็นเรื่องของภายนอก ถ้าจะอยู่กันยืดจริงๆอ่ะมันก็ต้องดูที่นิสัยถูกไหม ถ้าจะดูจากนิสัยคร่าวๆของโคโตยุกิเนี่ยเขาอ่ะเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงสูงมากนะ มีความพยายามอ่ะอย่างในตอน boss fight ก็ได้มีการบอกว่าเขาพยายามทั้งตั้งใจเรียนให้สูง พยายามทำงานให้ดี พยายามทุกอย่างเพื่อให้คู่ควรกับฮินาโกะ ถึงขั้นที่พยายามจะไม่ทำเสน่ห์ใส่ฮินาโกะอย่างที่ต้นตระกูลทำมาตลอด หรืออย่างที่ต้นตระกูลบอกให้ทำเนี่ย แต่สิ่งที่โคโตยุกิพลาดก็คือเขาพยายามในทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่เขาพยายามมันเป็นสิ่งที่แค่เปลือกอะแค่ภายนอก get ปะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดู perfect แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือ เขาไม่ได้ไปคุยหรือทำความรู้จักกับฮินาโกะแบบจริง ๆ ซึ่งพอทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดฮินาโกะเองก็ไม่ใช่คนที่แบบพอเห็นผู้ชาย perfect แล้วจะดีดาขนาดนั้น ก็ทำเอาลึกๆของโคโตยุกิเนี่ยเจ็บปวด แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บปวดขนาดไหน สุดท้ายแล้วในหลายๆ ending เนี่ยเขาก็ปล่อยให้ฮินาโกะได้เลือกเส้นทางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น ending ที่ให้ฮินาโกะไปกับชู หรือว่าจะเป็น ending ที่แบบไม่เลือกใครเลย โคโตยุกิเองก็ได้เลือกที่จะให้เวลากับฮินาโกะได้สำรวจจิตใจของตัวเองก่อน รวมถึงให้ตัวของเขาได้สำรวจจิตใจของตัวเขาเองด้วยว่าที่เขารักฮินาโกะขนาดนี้ เป็นเพราะว่าเขารักจริง ๆ ไม่ใช่เพราะว่าโดนทำเสน่ห์จากตระกูล ซึ่งถ้ามองตามเรื่องราวของ ending นี้เนี่ย การที่เราจะให้อาหวังโคโตยุกิกลายมาเป็นอาสมหวังเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะทางฝั่งโคโตยุกิก็ดูจะรักฮินาโกะมาตั้งแต่แรกๆแล้ว ส่วนตัวของฮินาโกะเองเนี่ยก็น่าจะมองเห็นถึงความจริงใจ ความมั่นคงของโคโตยุกิผ่านจากเหตุการณ์เหล่านี้ และทั้งคู่ก็จะได้รู้จักกันในหลากหลายมุมมองมากยิ่งขึ้น ผ่านทางจดหมายที่เขียนหากัน และอาจจะทำให้ฮินาโกะได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจให้กับใครสักคนโดยที่แบบไม่ได้โดนบังคับ และทั้งหมดนี้เนี่ยเราพูดคุยกันในมุมมองที่ไม่ได้เอา ending หลักเนี่ยมาพิจารณานะ เพราะอะไรอะหรอ เพราะว่าตอนจบของ ending หลักเนี่ยมันคือหนังสยองขวัญคดีฆาตกรรมต่อเนื่องไล่เชือดที่นางสาวฮอนอกอไล่เชือดทุกคนที่อยู่ในงานแต่ง อันเป็นผลมาจากฤทธิ์ของยาเม็ดสีแดง ที่อีตาชูให้ แล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยด้วยความหวังดี ซึ่งถ้าตาม ending นั้นเนี่ยทั้งชูทั้งโคโตยุกิคนนึงก็ด้อง อีกคนนึงก็เกือบจะด้อง เป็นไงชูยาเม็ดเองอะพอบอกอยากให้ฮินาโกะได้พูดคุยแล้วก็สำรวจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง พอฮินาโกะพูดคุยกับตัวเองปุ๊บรู้ตัวเลยว่าตัวเองมีความฝัน ฉันจะเป็นเจ้าแห่งการไล่เชือดให้ได้เลย แล้วก็ไล่จัดการทุกคนเนี่ยเพื่อที่จะจบปัญหาที่มันรบกวนจิตใจตัวเองมาตลอดอะในเมื่อทุกคนมันมีปัญหาจัดการมันซะปัญหาจะได้จบๆไป อันนี้ก็คือ ending หลัก สุดท้ายนี้เราก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเป็นฮินาโกะเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกทางไหน เลือกใคร จะเลือกชูเพื่อนที่รู้ใจกันมาตั้งแต่เด็กๆ หรือว่าโคโตยุกิหนุ่มหล่อ perfect หน้าตาดีมีชาติตระกูล ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าจะเลือกกินยาเม็ดสีแดง แล้วก็เป็นตัวเอกในหนังฆาตกรรมสยองขวัญก็ เมนเมนมาได้อยากรู้อยากรู้ แล้วก่อนจากลากันวันนี้นะคะ เราก็ไปเจอกลอนบทหนึ่ง อันนี้อยากจะอ่านให้พี่สายฟ้าฟังมาก ด้วยความที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราท้องอืดแล้วก็ปูดปาดบ่อย ก็เลยอยากจะขอมอบกลอนบทนี้เพื่อแสดงความจริงใจ
โอ้ยไม่นะ
<coughs> ยามได้ตดก็สดชื่น ระรื่นตูด ยามได้สูดกลิ่นตดก็สดใส ยามเจ็บตดไม่ได้ตดหดหรือไทย ยามเจ็บใจได้ตดสดชื่นเอ่ย
โอ้ยถามจริงมันเกี่ยวอะไรกับ Silent Hill ตอนนี้บ้าง
ถามว่ามันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหม คือเราอะมีประสบการณ์อยู่อันนึง เพื่อนๆเคยได้ยินไหมว่า อ่า ถ้าหากว่าเราอะเป็นแฟนกันเนี่ย เราจะก้าวข้ามผ่านการสนิทชิดเชื้อกันมาได้อะ เราต้องตดให้อีกฝ่ายหนึ่งดมก่อนเว้ย คือเราอยากจะบอกกับฮินาโกะว่าจงรักกับคนที่ทนเราได้เนี่ย เวลาที่เราตดเหนือลม <laughs> ถ้าใครทนได้ แปลว่าคนนั้นน่ะรักเราจริง
เอาตรงๆนะโคตรอิจฉาเลยคนที่ตดมีกลิ่นอะแต่พี่อะตดไม่มีกลิ่นไงตดไม่เหม็นไงมันเลยแบบโอ้เสียเปรียบอะ
<laughs> ก็แปลว่าพี่รักหนูจริง
ใช่ไงพี่ดมตดหนูแต่หนูดมตดพี่แล้วหนูไม่รู้รู้สึกอะไรไงเพราะพี่ตดไม่มีกลิ่นอะ
<laughs> นี่ไง เราต้องเลือกรักคนที่เขาสามารถที่จะเข้าใจในกลิ่นตดของเราได้ สู้เขานะฮินาโกะ ลองตดให้สองคนนั้นดมดูนะ ถ้าใครรับได้ก็เลือกคนนั้นแหละ ฮินาโกะ สู้เขา
เออถ้าเพื่อนๆคนไหนที่นั่งฟังแล้วกินข้าวอยู่พวกเราสองคนคงต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าลืมคิดไปว่าบางคนเขาก็กินข้าวกันอยู่นะ <laughs>
ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่มตรงรูปนิ้วโป้งอ่ะ ใครใจดีก็เพิ่มแชร์ให้ที จะได้มีเพื่อนๆเข้ามาคุยกัน
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย